อ่ะ มา ฮัลโหล <laughs> ขณะนี้เวลา 6:19 น. ของวันเสาร์ที่ 9 ใช่ไหม วันเสาร์ที่ 9 มกราคม พ.ศ. 2564 พบกันอีกแล้ว ปลุกพลังงานดีๆ ในวันนี้ ที่อากาศแปรปรวนมากๆเลย เนาะ สุพรรณบุรีเดิมบางนางบวชเนาะ ประเทศไทย ลมก็พัดไหว อากาศไม่หนาวมากนะ แต่ลมแรง ก็ตื่นขึ้นมาหลายรอบมากเลยสำหรับวันนี้เนาะ พลังงานหมุนวนรุนแรงมากๆเลยเนาะ พลังงาน แห่งอาชีพมหัศจรรย์หมุนวนรุนแรงมากๆ โอ้ย ตั้งแต่โฟกัส ออกมาปลุกพลังงาน แล้วก็เชื่อมโยงไปยังอาชีพมหัศจรรย์ด้วย มันก็ดึงดูดพลังงานแนวเนี้ยเข้ามา ในวิถีชีวิตของดีมจนแบบ <laughs> มันก็เป็นเรื่องดีงามอะเนาะ โอ้ย ไหลวนเมื่อวานนี้วุ่นวายอยู่กับ เรื่องราวของอาชีพมหัศจรรย์ทั้งวันเลยนะ เป็นเรื่องของข้าวปลาอาหารนะ เงินทองหมุนวนสะพัดไหวไปหมดเลย เยอะแยะมากมายเนาะ มันก็เป็น ความสุขบนวิถีเนาะ ไม่มากไม่น้อย แต่มันก็ ก็เข้าใจเหมือนกันนะว่า มันจริงนะ เรื่องแบบนี้เวลาเราโฟกัสสิ่งใดอะ สิ่งนั้นมันก็จะ มันจะไหลเข้ามาหาเราแบบจริงๆจังๆเลยนะ พอเราโฟกัสอาชีพ แล้วดีมก็ บังเอิญไป มันไปหมุนวนอยู่ตรงเรื่องของข้าวปลาอาหารอะไรพวกนี้ใช่ไหม แล้วยิ่งทำมันก็เหมือนยิ่งงานเข้า <laughs> มันก็ดีอะเนาะ มันก็ได้ตังค์อะเนาะ แต่มัน เมื่อวานเลยแบบว่าเหมือนช่วงเวลา ของความเป็นศิลปินศิลปะมันน้อยลงไปเลยอะมันไปอยู่ใน ย่านของธุรกิจเยอะไปนิดนึงเนาะ เหมือนสมดุลชีวิตของเรา มันเหมือนมันล้ำไปทางใดทางหนึ่ง แต่ดีมก็ งานของดีมมันเป็นงานที่เป็นลักษณะว่า งานมันสนุก งานมันสนุก มันลักษณะของการส่งต่อสนุก เป็นทั้งผู้ผลิตด้วย เป็นทั้ง คนกลางเชื่อมโยงระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภคด้วย อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลย อารมณ์มันไม่เหมือนงาน อารมณ์มันเหมือนว่าเรา เชื่อมโยง เราส่งต่ออะไรเงี้ย มันก็ไม่มีความเครียดเกิดขึ้นในเนื้องานเลยเนาะ เมื่อวานก็สนุกสนานเงินทองก็ไหลมาเทมาพอประมาณเนาะ มันมาเองเนาะ <laughs> เดี๋ยวสวัสดีนิดนึงก่อนเนาะ สวัสดีนิดก่อน รับพลังงานหน่อยสวัสดีท่านพระจันทร์กระจ่างใจฮะอรุณสวัสดิ์ครับ สวัสดีพี่แหววณัฐนันท์บุญประเสริฐนะฮะสวัสดี ท่านพระจันทร์กระจ่างใจบอกว่าเคยไปพักที่เดิมบางชอบบรรยากาศแถวนั้นมากๆพักที่ไหนฮะพักบึงฉวากปะ พักบึงฉวาก <laughs> ตอนนี้ก็ สุพรรณก็ไม่ถึงกับล็อกดาวน์เนาะแต่ก็ เขาควบคุมเข้มมากเลยนะจังหวัดสุพรรณบุรีถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะจาก ตอนช่วงเมื่อ เดือนที่แล้วนะ มีการสะพัดระบาดของโรคอยู่ประมาณ10กว่ารายเนาะ แต่ตอนนี้ก็รักษาหายไปหมดแล้ว9รายนะก็ยังเหลืออีก 4-5 รายนะที่ยังต้องรักษาตัวอยู่แต่ไม่มียอดจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มเลยนะ เพราะจังหวัดสุพรรณบุรีถือว่าเยี่ยมยอดมากในเรื่องนี้ควบคุมโดยในชุมชนของดีมเล็กๆอย่างเงี้ยยังผู้นำยังแบบ สาธารณสุขนะผู้นำชุมชนต่างๆรวมทั้ง ครัวเรือนต่างๆเนี่ย มีความเข้าใจนะมีความเข้าอกเข้าใจ เรื่องของการดูแลตัวเองนะการ ป้องกัน การแพร่เชื้อแพร่กระจายอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างมีความเข้าอกเข้าใจทั้งที่ ก็เป็นชุมชนชนบทเนาะแต่ คือเขาเชื่อไงเขาเชื่อผู้นำชุมชน บ้านของดีมเนี่ยยังมีความเป็นชนบทอยู่เยอะเนาะก็จะเชื่อผู้นำชุมชนเชื่อ ผู้ใหญ่บ้านกำนันอะไรอย่างเงี้ยนะเวลาเราสื่อสารกันเนี่ย ชุมชนครัวเรือนต่างๆเนี่ยจะมีความรักความศรัทธาต่อกันเพราะฉะนั้น มันก็ไม่ยากนะไม่ยาก ในการควบคุมตรงนี้เนาะ ก็แล้วก็หน่วยงานต่างๆนะหน่วยงานต่างๆก็จะร่วมมือร่วมใจกันอย่างดีโดยเฉพาะหน่วยงานสาธารณสุขเนาะอาสาสมัครสาธารณสุขทำงานกันเข้มแข็งมากๆเลยนะต้องชื่นชมมากๆเลย นะช่วงหนึ่งดีมก็เคยอยู่ใน หน่วยงานนี้เหมือนกันเนาะงานเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขแต่ว่าช่วง ปลายปีก่อนมันมีภารกิจ แทรกเข้ามาเยอะมากทำให้ดิม ก็ต้องออกมาจากจุดนั้นเนาะแต่ก็ยังดำรงตนเสมือนว่าเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขอยู่ตลอดเวลาเพราะดิม เป็นอาสาชุมชนอยู่แล้วเนาะ ก็ถ้าจะมาจังหวัดสุพรรณบุรีก็ช่วงนี้ก็ <laughs> ในจังหวัดสุพรรณบุรีน่าจะไม่อันตรายเท่าไหร่นะแต่ทีนี้มัน ก็ต้องมีระบบนะระบบการจัดการ มากมายอะไรขั้นตอนอยู่เหมือนกันเนาะ <laughs> ก็ตอนนี้ก็ถ้าจะให้ดีก็ไม่ควร <laughs> ออกไปจากอาณาจักรของตัวเองถ้าไม่จำเป็นเนาะ พี่ตุ๊กเจ๊ตุ๊ก morning morning ครับ มหาเศรษฐีจ๋าบอกสบายดีครูดิมคนสวยคนหล่อคนน่ารักสบายดีฮะ มหาเศรษฐีปีดารัฐเฉลิมรัตน์บอกว่าสวัสดีครูดิมมาวิ่งชมวิวอยู่ค่ะวันนี้ภูเก็ตอากาศดีมากๆค่ะ อากาศดีจริงๆนะวันนี้มันไม่ถึงกับหนาวเนาะแต่จริงๆแล้วเห็นพยากรณ์อากาศว่ามันจะหนาวไปอีกสัก ยาวๆไปเป็นสัปดาห์เลยใช่ไหมแต่มีลมแต่อากาศก็ยังธรรมดาธรรมดานะเช้าๆก็สดชื่นเหมือนเดิมเนาะ สวัสดีค่ะท่านวีรชาติฮะ อ๋อเดิมบางวิลล่าชอบแม่น้ำลำธารอ๋อเดิมบางวิลล่าก็แม่น้ำสุพรรณก็แม่น้ำท่าจีนนะแม่น้ำสุพรรณ แม่น้ำเจ้าพระยาไม่ไหลผ่านจังหวัดสุพรรณบุรี <laughs> สุพรรณบุรีก็จะมีแม่น้ำท่าจีนเนาะ ภูเก็ตก็ตรวจเข้มนะคะครูดีมใช่ค่ะเพราะ รู้สึกว่าแต่ละจังหวัดเขาพอตั้งสติกันได้ ก็จะมีความเข้าอกเข้าใจเข้มข้นขึ้นนะมันก็เป็นประสบการณ์มากขึ้นนะแต่ดีมรู้สึกได้ถึงความผ่อนคลายนะถึงแม้ว่าเราก็ คือเรามีความเข้าใจมากขึ้นเราก็จะเข้มอยู่ในตัวเราเองมากขึ้นแต่มันมีความผ่อนคลายมากขึ้นกว่าในช่วงที่มันระบาดในช่วงก่อนโน้น <laughs> ช่วงก่อนโน้นมันความไม่รู้นะมันมีความตื่นตระหนก ตื่นตระหนกเยอะกว่ามีความกลัวกังวลอะไรเยอะกว่าเนาะ รอบนี้เหมือนว่า เราก็จะตั้งสติกันได้นะก็วิธีการที่ดีที่สุดในเรื่องราวแบบนี้ก็คือเนี่ย ดูแลตัวเองเนาะดูแลตัวเอง ให้ดีที่สุด ก่อนเนาะเริ่มต้นที่ตัวเราเลยอ่ะมันก็ คือก็ใช้ชีวิตไปให้เป็นปกตินะมันเป็นเรื่องราวที่ เราบางเรื่องเนี่ยเราก็ <laughs> ไปควบคุมทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เราต้องควบคุมในตัวเราเองก่อนเนาะ ก็พยายาม ทำพลังงานในตัวเราให้มันดีๆไว้ <laughs> เนาะ ไม่มีอะไรเนาะอย่าไปดึงดูดเอามันมาแล้วกัน <laughs> นะอ่ะ เช้านี้ปลุกพลังงานกันเรื่องอะไรดีนะให้มันเชื่อมโยงไปกับอาชีพมหัศจรรย์เมื่อวานดิมบอกแล้วนะเมื่อวานดิมสนุกสนานมากเลยนะนี่ดิมจะแชร์ประสบการณ์เลยนะเวลาเรื่องของการโฟกัสนะ ดิมอะเวลาดิม ทำกิจการหรือทำอะไรต่างๆเนี่ย ดิมจะไม่ได้โฟกัสไปเรื่องของผลประโยชน์ที่มันแบบรุนแรงจนแบบเกินเหตุอะไรไปนะไม่ได้ตั้งเป้าที่เป็นแบบ ผลประโยชน์มหาศาลอะไรนะดิมจะถามตัวเองก่อนว่าสิ่งที่ดิม ทำผ่านอาชีพของตัวเองเนี่ยหรือสิ่งที่ดิมเรียกว่าอาชีพนะบางคนสิ่งที่ดิมทำบางคนก็อาจจะมองว่าไม่ได้เป็นอาชีพก็ได้นะ <laughs> เหมือนเป็นเรื่องเล่นสนุกอะไรเงี้ย เวลาดีมจะทำดีมจะถามตัวเองก่อนว่าเฮ้ยเรารู้สึกถึงความสนุกความสุขความไว้วางใจอะไรไหม ถ้าเรารู้สึกได้ถึงตรงนั้นน่ะ ดิมก็จะเต้นไปเลยอ่ะดิมก็จะทำไปเลยแล้วก็ยังไม่ได้ไปโฟกัสในเรื่องของรายได้หรือผลตอบแทนอะไรมากเนาะ แต่มันก็ได้อ่ะมันได้มาจริงๆมันอาจจะดู แรกๆดิมก็ว่ามันดูไม่มากมันดูแบบว่าสนุกดีแต่ มันกลายเป็นว่ามันหมุนวนออกไปแบบ มันดูเป็นเยอะ ขึ้นมาเลยอ่ะแล้วทีนี้เราก็ต้องยอมรับนะพอมันเยอะมันก็จะมาเบียดเบียนไอ้แบบ <laughs> คือ เบียดเบียนวิถีชีวิตบางส่วนของเราไปเพราะเราไม่ได้เจตนาที่เราจะเป็นนักธุรกิจอะไรมากมายใช่ไหม พอมันเยอะเราก็เอ๊ะมันใช่เปล่าวะหันมาถามตัวเองเหมือนกันนะ แต่ทีนี้พอเราโฟกัสไปว่าเฮ้ยก็มันเป็นความต้องการของผู้บริโภคอะไรอย่างเงี้ยเราส่งต่อไปตามความต้องการเราให้ประโยชน์ต่อผู้คนเราให้คุณค่าเราโฟกัสไปที่ตรงนั้น ไม่เป็นไรหรอกมันก็หมุนวนกันไปอะไรอย่างเงี้ย เมื่อวาน ก็จัดเต็มมานะเมื่อวันก่อนด้วยนะ2วันนะเกี่ยวกับเรื่องข้าวปลาอาหารซึ่งดิมก็ มีผลิตภัณฑ์ชุมชนเนาะมากมายแล้วก็ในเครือข่ายของดีมรวมทั้งเป็นผู้ประกอบการผลิต เองด้วยก็ส่วนหนึ่งเนาะ ในครัวเรือนในกลุ่มอะไรที่ดีมได้สร้างสรรค์ขึ้นมาในระยะเวลา 5-6 ปีนะที่มันเป็นอุดมการณ์เนาะ แล้วดีมก็ ทำอยู่บนความสุขพื้นฐานของความสุขจนกระทั่งตอนนี้มันปรากฏเป็น เรื่องราวที่เป็นรูปธรรมขึ้นมาแล้วจริงๆในความรู้สึกของดีมก็ มันก็เป็นเรื่องราวที่ดีอะนะทั้งที่ว่าดีมว่ามันไม่น่ามาถึงจุดนี้ได้มันก็มาได้จริงๆเนาะ ก็เป็นความสำเร็จ อย่างหนึ่งเลยนะในการที่ว่าดีมย้อนกลับเข้ามาสู่ภูมิลำเนากับพร้อมกับอุดมการณ์หนึ่งนั้นมันก็วันนี้ดีมก็ถือว่าดีมประสบความสำเร็จในแบบของดีมเนาะไม่เปรียบเทียบกับใครเนาะ แล้วก็สำหรับวันนี้ ก็ยังเป็นพลังงานต่อเนื่องอยู่เหมือนกันเนาะเพราะมันเป็นพลังงานที่เต้นอยู่บนจังหวะของอาชีพมหัศจรรย์เนี่ยอารมณ์มันก็ยัง โฟกัสอยู่ในเรื่องนี้แต่วันนี้เดี๋ยว เมื่อวานมันไปเคลียร์ไป วุ่นอยู่กับเรื่องข้าวปลาอาหารวันนี้คงจะต้องมาจับในเรื่องของผลิตภัณฑ์ สุขภาพเนาะแล้วก็เรื่องของเครื่องสำอางเนาะ สำหรับลูกค้าที่แบบ ติดตามอยู่เนาะทั้งในกลุ่มลับนะทั้งในที่เป็นออฟไลน์ด้วยและทั้ง ที่เป็นลูกค้าที่เป็นตัวแทนต่างๆเนาะ ตอนนี้นะ สำหรับตัวแทนลูกค้าที่สั่งผลิตเป็นล็อตใหญ่เพื่อที่จะไปทำแบรนด์เองอะพร้อมนะฮะแล้วก็พร้อมส่งทยอยส่ง เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนลูกค้าที่ ผู้บริโภคโดยตรงที่ว่าจะนำผลิตภัณฑ์ไปใช้กับตัวเองเลยหรือลูกค้าประจำนะที่เคยใช้สินค้าของดีมอยู่ในแบรนด์ทอฝันเนาะ ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่นะมันจะเป็น refill หมดเลยมันจะเป็นแบบขนาดทดลองหมดเลยนะฮะเพราะว่า ขนาดที่ขายปกติอ่ะมันหมดมันหมดทั้งตัวแพ็กเกจก็หมดด้วย ทีนี้มันเหลือที่เป็นขนาดทดลองอยู่ทั้งตัวที่เป็นน้ำนมล้างหน้าแล้วก็ตัวที่เป็นเซรั่มฟักข้าวด้วยนะ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวดีมจะโพสต์ให้ก็ทักมาได้นะดีมก็จะ จัดให้ในราคาพิเศษนะก็คือว่ามันเหลือสต็อกไม่เยอะแล้วล่ะดีมก็จะเคลียร์ให้มันหมดภายในเดือนมกราคมนี่แหละเนาะ แล้วก็เดี๋ยว เดือนหน้าดีมจะต้องจัดการกับสต็อกสินค้าใหม่ทั้งหมดเลยเพราะดีมจะย้ายลงไปอยู่ในร้านโชว์รูมใหม่ของดีมแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่ทักมาตอนนี้นะหรือว่าต้องการผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับความสวยความงามอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นธรรมชาติแท้ๆนะ ไม่มีเคมีไม่มีอะไรปนเปื้อนนะเป็นธรรมชาติแท้จริงๆเลยเนี่ย ก็ทักมาคุยกันได้นะผลิตภัณฑ์ดิมจะไม่ได้ขายชงชางอะไรเพราะมันมีกลุ่มลูกค้าที่เขารู้ถึงประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ของดีมอยู่แล้วนะดิมก็เลย ขายเหมือนเล่นอ่ะ <laughs> แต่จริงๆเราขายจริง มียอดการขายอยู่ตลอดเวลาเลยนะโดยเฉพาะไอ้ตัวคู่นี้เลยอ่ะไอ้น้ำนมล้างหน้าเนี่ย มันเป็นน้ำนมหมักนะน้ำนมหมักโปรไบโอติกเนาะ ผสมกับเอนไซม์ผลไม้หมัก26ชนิดเนี่ยอันเนี้ย ล้างหน้าแล้วก็บำรุง ในขณะเดียวกันเลยนะมันก็ใครได้สัมผัสก็รู้อ่ะก็ต้องซื้อซ้ำเนาะก็ต้องใช้ซ้ำก็ยังมีลูกค้าใช้ต่อเนื่องตลอดเลยขวดขนาดปกติอ่ะ มันหมดนะขนาดราคา350บาทน่ะ มันหมดเหลือแต่ขนาดทดลองเนาะราคา100บาทนะ ก็ทักกันมาได้แล้วก็ ตัวเซรั่มด้วยตัวเซรั่มก็ราคา350บาทเนี่ยหมดแล้วเนาะเหลือแต่ ราคา100บาทที่เป็นขนาดทดลองที่เป็น dropper แบบหยดนะสำหรับตัวเซรั่มก็ใช้คู่กันน่ะ มันก็ เซตหนึ่งก็ใช้นานมากเลยมันเป็นธรรมชาติแล้วมันก็เข้มข้นมากๆนะแล้วก็วัตถุดิบก็ดิมผลิตขึ้นมาเองจากการวิเคราะห์วิจัยของตัวเองตลอดระยะเวลา 5-6 ปีนี้เลยเนาะก็ยังไม่มีใคร ทำได้เทียบเท่าเนาะก็ยังยืนยันเนาะ สำหรับตัวน้ำนมล้างหน้าตัวนี้เนาะ อันนี้เราคุยกันด้วยพลังงานของอาชีพมหัศจรรย์เลยเนาะ <laughs> ยังอยู่ในพลังงานนี้ อ่ะทีนี้ดีมจะแชร์ให้มันสั่นสะเทือนไป ในเรื่องของการที่เราอยู่บนเส้นทางของอาชีพนะของอาชีพก็คือ ให้เรา เชื่อให้เราเชื่อมั่นให้เราศรัทธาในคุณค่าของตัวเอง จนกระทั่งมันส่งไอ้กระแสคุณค่าเนี้ยไปสู่ผลิตภัณฑ์ของเราไม่ว่าผลิตภัณฑ์นั้นนะเราจะผลิตมันขึ้นมาเอง เราจะไปเชื่อมโยงกับเครือข่ายผู้ผลิต หรือว่าเราจะเป็นแม่ค้าออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยให้เราเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ตัวที่เรานำมานำเสนอ เชื่อมั่นด้วยความรู้สึกแท้จริงนะ เราจะต้องสัมผัสมันจริงๆเราเลือกได้ใช่ไหมเราเลือกได้ว่าเราจะเอาผลิตภัณฑ์ตัวไหนมาเป็นอาชีพมหัศจรรย์ของเราเนาะแล้วเราก็เอาคุณค่า ภายในตัวของเราเอง ส่งต่อออกไปพร้อมๆกับการนำเสนอ เจ้าผลิตภัณฑ์ของเรานั่นแหละ ซึ่งในแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะก็ทุกคนก็ถ้าทุกคนมีคุณค่าในตัวเองมันจะส่งผ่านมันจะคัดสรรมันจะคัดสรรมันจะเลือกอาชีพมหัศจรรย์ของตัวเองได้เองเนาะ สำหรับดีมแบบ ดิมไม่ได้มีตัวผลิตภัณฑ์อะไรที่มันเป็นเชิงธุรกิจมากๆนะถ้าเป็นเชิงธุรกิจแบบ 100% ไปเลยดิมก็จะเลือกบริษัทผู้ผลิต ที่เป็นระดับ world class ไปเลยนะเพื่อที่จะไปเชื่อมโยงกับเขา แล้วก็ไป หมายถึงว่าไปเป็นเครือข่ายกับเขาไปเป็นนักธุรกิจกับเขาเพื่อจะ นำเสนอสินค้าอะไรเงี้ยดิมก็มีนะดิมก็อยู่ในวงการของธุรกิจมามั่งเหมือนกันเนาะ ก็เลือกคราวนี้เมื่อพลังงานภายในของเรามันทรงคุณค่า เราจะเลือกสิ่งที่เรานำมานำเสนอเนี่ยได้ค่อนข้างมีคุณค่าเช่นกัน นะ ก็คือ ผู้คนนะมันจะสัมผัสกันได้อยู่แล้วนะเวลาที่เรา นำเสนอสิ่งใดหรือว่า ส่งต่ออะไรออกไปใช่ไหมสิ่งสำคัญในอาชีพมหัศจรรย์ของเราเนี่ย มันจะต้องไม่ได้อยู่เราจะต้องไม่ไปโฟกัสไอ้ตัวสิ่งที่เราจะนำเสนอเพียงอย่างเดียว เราจะต้องหลั่งไหลไอ้พลังงานคุณค่าออกไปจากตัวเราให้ผู้คนได้ประจักษ์ก่อน อย่างดีมอะดีมส่วนใหญ่แล้วเวลาดีม นำเสนอ อาชีพมหัศจรรย์ของดีมหรืออะไรดีมจะแทรกเข้าไปในวิถีชีวิต บางครั้งดีมก็เขียนเข้าไปในนิยายอะไรเงี้ยโม้มั่งจริงมั่งแต่ดีมไม่เคยหลุดออกจาก character หรือว่าอุดมการณ์แก่นอะไรของดีมเลยนะ ซึ่งบางคนเนี่ยถ้าไม่เข้าใจอ่ะถ้ามาเจอดีมใหม่ๆเนี่ยเขาจะงงกับดีมว่าเฮ้ยมันเล่นอะไรของมันคือดีมจะทำชีวิต เหมือนเล่น คือเล่นสนุกอยู่กับชีวิตตลอดเวลาเอาชีวิตของตัวเองเนี่ยคือดิมมีความรู้สึกว่าดิมหลุดออกมาจากตัวเองที่เป็นกายภาพนี้แล้ว แล้วดิมก็เอาเจียวจิตวิญญาณข้างในของดิมมาสั่งการให้เจ้าตัวกายภาพภายนอกเนี่ยมันเล่นไป แล้วดิมก็อุปโลกให้มันเป็นอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยบนแก่น แห่งจิตวิญญาณของตัวเอง คือเวลาดิม จะขายของ <laughs> ขายผลิตภัณฑ์นะดิมขายผ่านวิถีชีวิต และอาชีพมหัศจรรย์ของดีมมันก็วนเวียนอยู่ในวิถีชีวิตของดีมดีมไม่ค่อยได้ คือเวลาดีม ขยับหรือสั่นสะเทือนพลังงานออกไปดีมจะไปแบบธรรมชาติธรรมชาติ บางครั้งบางคนถ้าไม่เข้าใจก็ดูว่ามันขายของได้หรือเปล่าวะนะ <laughs> แต่ดิมขายได้ตลอดเวลาแหละทั้งออฟไลน์ออนไลน์เนาะ คือ เวลาที่ดิมสัมพันธ์กับ ลูกค้าดิมจะไม่ได้รู้สึกถึงการเป็นลูกค้าแม่ค้าพ่อค้าอะไร ดิมสัมพันธ์ในลักษณะของความเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวความ เชื่อมโยงกันด้วยแรงสั่นสะเทือนด้วยคลื่นพลังงานจริงๆอ่ะ แล้วก็ไม่พยายามที่จะ แบบว่าพยายามชี้นำหรือพยายามที่จะไป อะไรไว้อะไรยื้อไว้หรือว่าปฏิเสธหรืออะไรไม่มีอะไรทั้งนั้นก็คือให้มันเป็นธรรมชาติ คือเรามั่นใจวางใจไงว่าถ้าพลังงานมันใช่มันก็ใช่อยู่นั่นแหละ แต่ถ้ามันไม่ใช่ ต่อให้เราไปรีคูดไป motivate ไปอะไรยังไงมันก็คือไม่ใช่ ตรงไหนที่เรา จุดไหนที่เราสบายใจ สุขใจปิติสุข ตรงนั้นมันก็คือใช่อ่ะ กลุ่มไหนคนไหน กิจกรรมไหนหรืออะไรเงี้ยเราทำแล้วมีความสุขกายสบายใจ ได้คุณค่าได้ประโยชน์ด้วยอ่ะ ก็ตรงนั้นแหละ อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจุดไหนที่เรารู้สึกอึดอัดขัดข้องไม่สบายอกสบายใจต้องเฟกต้องฝืนต้องอะไร ก็ในเมื่อเราผ่านโลกผ่านความตระหนักรู้มาจนขนาดนี้เราจะต้องไป ฝืนทำไม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือนี่เป็นความคิดของดีมเนาะอะไรที่เรารู้สึกขัดขืนฝืนใจอ่ะดีมไม่ทำเลยนะณปัจจุบันนี้เนาะ ดีมจะเต้นไปบนจังหวะของความปิติสุขเท่านั้น ซึ่งชีวิตเราเดินทางเนี่ยเราจัดสรรชีวิตจัดการชีวิตของเรามาได้จุดหนึ่งแล้วเนี่ยเราไร้กังวลแล้วใช่ไหมเราเลือกได้แล้วใช่ไหมล่ะ แล้วเชื่อไหมพอเรารู้สึกว่าเรา ปลดปล่อยเราไม่ได้ยึดไม่ได้อะไรเราไร้กังวล ไม่ว่าเราจะขยับไปทางไหนมันก็ได้ประโยชน์ได้คุณค่าไปหมดแล้วมันก็นำมาซึ่งผลประโยชน์ซึ่งเราบางทีเราก็ไม่ได้คาดหวังอ่ะ มันมาตามเนื้องานของมันมันมาตามคลื่นพลังงานเอง เพราะฉะนั้นมันไม่ต้องกลัวหรอก มีสมุดบัญชีไว้มีเลขบัญชีไว้เดี๋ยวมันก็ เราขยับไปเดี๋ยวมันก็ยิงเข้ามาพรุนไปหมดแล้วแหละ ตั้งรับมันไว้แค่นั้นแล้วเราก็เต้นของเราไปอันนั้นมันก็เข้าของมันมาอะไรอย่างเงี้ย เราก็ <laughs> นี่คืออาชีพมหัศจรรย์ของดีมเนาะ <laughs> ตอนนี้ดีม ให้ตัวละครขึ้นมาใหม่2ตัวนะจริงๆแล้วก็เป็นตัวดีมเองนะเป็นตัวละครชื่อป้าดีมเนาะ <laughs> ป้าดีมนี่เธอจะเป็น หญิงชรานะหญิงชราอายุประมาณย่างๆ80 ปีค่ะ80 ปีเนาะ <laughs> เธอก็ว่าเป็นตัวละครเอกของดีมนะตอนนี้ดีมก็ใช้เธอ ขับเคลื่อนพลังงานของอาชีพมหัศจรรย์ของดีมไปเล่าเรื่องราววิถีชีวิตถ้าใครเข้ามาก็อย่างงงละกันพยายามอ่านให้จบอ่านให้ละเอียดแล้วดูซิว่าดีมได้ถ่ายทอด คุณค่าอะไรผ่านตัวละครตัวนี้ไปบ้างเนาะนี่คือวิธีการของศิลปินวิธีการของนักเขียนศิลปินอินดี้นะที่ชื่อทอฝันพันธุ์ไทยก็ทำอย่างนี้ตลอดมาเนาะ ถ้าคนมองไม่เข้าใจก็งงอ่ะ แต่ถ้าคนเข้าใจจะได้ประโยชน์มากมายซึ่งลูกศิษย์ลูกหาของครูดีมหลายคนนะที่เข้ามาเรียนในคอร์ส นักเขียนนะทั้งที่เป็นเรียนทั้งออฟไลน์ด้วยนะทั้งออนไลน์ด้วยเนี่ย ทุกคนที่เขา get เนี่ยเขาสามารถนำวิชานี้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์ได้มากมายเลยนะวิชาศิลปะ ศิลปิน ผ่านเรื่องราว ของการเขียน การพูดอะไรพวกเนี้ย ก็มีหลายคนที่เข้ามาขอบคุณหลังจากที่เขาประสบความสำเร็จในบางสิ่งบางอย่าง จากสิ่งที่เขาก็ดิมก็ไม่ได้สอนเขาหรอกนะแต่เขาเก็บได้เขาจับได้เองว่า เทคนิควิธีการแบบนี้มันคืออะไรเขาประจักษ์ของเขาเอง <laughs> เดี๋ยว อ่านนิดนึงเดี๋ยวเราจะได้ ไปกันเนาะ ก่อนจากกันวันนี้นะฟังพลังงานดีๆจากมหาเศรษฐีจ๋านะสปป.ลาวนะเธอส่งต่อพลังงานทุกวันเลยนะฮะ มหาเศรษฐีจ๋าบอกว่าขอบคุณวันนี้ที่สดชื่นสดใสทำอะไรก็ราบรื่นมีความสุขเบิกบานขายดิบขายดีขายง่ายขายคล่องขายเกลี้ยงขายหมดเงินทองไหลมาเทมาเงินมากองทองมาเกยเสวยสุข จะหลับจะตื่นก็รับร้อยล้านพันล้านขอบคุณขอบคุณขอบคุณโอเคขอบคุณเช่นกันขอให้พลังงานนี้สำเร็จผลนะกับทุกๆคนเป็นสากลเลยนะโดยเฉพาะย้อนกลับไปสู่ตัวของมหาเศรษฐีจ๋าแห่งสปป.ลาวนะให้สำเร็จราบรื่นทุกสิ่งทุกประการในวันนี้เลยนะฮะ สวัสดีครับ คุณนุชจิรา พอแล้วนะวันนี้ คือมันก็ไม่มีอะไรหรอกดีมแค่ออกมาทุกเช้าก็คือเพื่อเงี้ยเพื่อว่าใครผ่านเข้ามามันก็เอ้ยอะไรของมันวะมันพูดอะไรวะอะไรบางทีมันอาจจะไปสั่นสะเทือนกระทบอะไรเข้าจนเกิด แรงบันดาลใจอะไรกับใครขึ้นบ้างก็ได้หรือถ้ามันไม่กระทบอะไรมันก็ได้กับตัวดีมเองนี่แหละ ได้กับตัวผู้ส่งต่อแล้วสิ่งนี้มันก็จะถูกฝากไว้ บนสื่อนี้เนาะนี่ก็คือการฝากเอาไว้อย่างหนึ่งนะวันดีคืนดีดีมมารีวิวตัวเองขึ้นมาเนี่ยดีมอาจจะเอามาถอดสิ่งที่ดีมได้สื่อสารไปนี้เอามาเขียนเป็นหนังสือเอามาทำเป็นอย่างอื่นได้อีกมากมายเนาะ จริงๆแล้วมันก็อยู่ขึ้นไปตามจังหวะเวลาของมันเนาะไม่ต้องไปเร่งรีบไม่ต้องไปโฟกัสอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ให้เรามั่นใจว่าเราจะสั่นสะเทือนคุณค่าออกไปให้เป็นประโยชน์เท่านั้นเองในทุกๆขณะเวลาทุกวินาที ไม่ว่าจะเป็นผ่านวิถีชีวิตผ่านอาชีพมหัศจรรย์ผ่านอะไรก็แล้วแต่ นะผลลัพธ์ที่กลับมามันก็มีคุณค่าทั้งสิ้น นะส่งต่อไปเท่าไหร่ก็กลับมาเท่านั้นแหละ เนาะแค่นี้เองเนาะไม่ต้องคิดเยอะคิดมากอ่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาอยู่ตรงนี้กับดีมนะแลกเปลี่ยนพลังงานซึ่งกันและกันใครที่ได้ประโยชน์ไปดีมก็ยกประโยชน์ไปให้แผ่ไพศาลออกไปเป็นสากลเลยนะใครรับหยิบจับอะไรไปได้ก็ขอให้สำเร็จราบรื่นนะใครที่เกิดแรงสั่นสะเทือนขึ้นแล้วในตัวเองตระหนักรู้จนกระทั่งอยากส่งต่อหรือว่ามันมีการขับเคลื่อนจนไม่สามารถเก็บเอาไว้ได้ในตัวเองแล้วเนาะคุณค่ามันล้นทะลักก็ให้มันไหลผ่านออกไปเลยเนาะว่าไม่ว่าจะผ่านวิถีชีวิตอาชีพมหัศจรรย์หรืออะไรก็แล้วแต่ช่องทางไหนก็ได้นะเพื่อผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันก็จะ เป็นมหาศาลนะล่องลอยอยู่ในมหาจักรวาลนี้ ต่อไปต่อไปนะไม่รู้จบเลยนั่นคือสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดนะในการ กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ของพวกเรานะฮะ วันนี้อรุณสวัสดิ์ทุกคนดีมไปก่อนสวัสดีครับ